การฝึกฝนของพวกเขายังดำเนินต่อไปครับ กับการเรียนร้องเพลงที่เข้มข้นและเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
แต่แปลกใช่ไหม ที่ฉันไม่เคยมอบให้เธอเลย ทำตัวไม่หวานเหมือนเคยขอโทษเธอดูไม่ซึ้ง
ไม่ไหมแล้ว ไหมไหมไหม
ไหม ไหม
เธอจะรับมันไป
ได้ไหม
ดีกว่าลูกลองดูสิ
เธอช่วยรับมันไปได้ไหม
นิดหนึ่งไม่ก็ได้แต่แต่อีมันเร็วขึ้นจากเมื่อกี้นิดหนึ่งเมื่อกี้มันไม่
ไหม
มันมากไปหรือเปล่าดีขึ้นคำชัด โน้ตเรื่องคำว่าความอีกทีนะคะห้ามแล้วก็คำว่าคำ คำหนึ่งคำนี้ก่อนเข้าฮุกเนี่ยคำหนึ่งคำโอ้คำหนึ่งคำยังไม่เปิดพอ
ค่ะ
แต่มันก็ฟังไม่แปลงมากเหมือนตอนแรกๆแล้ว ดีขึ้น
ครูแหม่มก็บอกว่าวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะก็ ก็ชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นิดนึง อยากได้มีแบบ scat นะคะ scat ค่ะคือการการโซโล่โดยไม่ใช้ไม่ใช้ภาษาคนค่ะ ก็คือแบบเป็นแบบปั๊บปุ๊ดาปั๊บป้าอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตาม feel อะค่ะนึกว่ามันทำให้เพลงดูมีเสน่ห์ขึ้นแล้วก็ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปด้วยค่ะ
ไม่ยากหรือเราไปหาดู
ค่ะเดี๋ยวหนูก็จะลองกลับไปทำกันบ้าน
เออลองดู มานำเหนอขายของ
ค่ะนำเหนือค่ะ
เดี๋ยวครูจะไปทำการบ้านมาบ้างเจอกัน
แต่ที่ลบไม่พบเจอ ไม่อยากคุยกับเธอเพราะยังไม่มั่นใจ
โทษนะคะ
ว่าอยู่ใกล้
เอ่อ ถามไอ้ไอ้พวกหัวคำมัน
ๆ
ถ้าถามแป๊บเป็นธรรมดาบ้างได้ไหมลูกสิ
ก็ครูแหม่มบอกว่าให้ให้ ให้ร้องในแบบที่เป็นกวางค่ะ เหมือนแบบว่าให้ให้เคลียร์โน้ตมากยิ่งขึ้นบางทีหนูแบบเหมือนกัดคำอะค่ะ เหมือนแบบ เหมือนแบบอะไรเงี้ยท่าก็ให้เป็นท่าท่า
ที่ฟังกวางร้องเพลงนี้เพลงนี้นะทีแรกเลย ไอ้ฟังพี่เขาสิครูรู้สึกว่ากวางเสียงเหมือนเขา เป็นเพราะเราฟังเขาบ่อยเหรอใช่ไหม
ค่ะฟังพี่เขาบ่อยค่ะ
ถูกไหม คุณเอ๊ะทำไมเขากวางเสียงเหมือนพี่โบลิ่งนี่จังเลย เราไปก๊อปปี้เขาไว้ใช่ไหมล่ะ
หนูฟังบ่อยมากไปร้องเพลงเขา
อืม
คือหนูอะฟังพี่เขาเยอะค่ะ พี่เขาร้องแล้วแบบฟังดูแข็งแรงหนูก็เลยแบบลองเอามาใช้ลองมา ร้องให้ครูแหม่มฟังค่ะ แต่เหมือนหนูเอาของเขามาใช้เยอะเกิน เราต้องตัดเขาตัดออกไปค่ะ
อืม
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมเธอมันลืมเธอจดจำอะไรบ้าบอ
พูดพูดพูด
คนที่รักก็ยังตั้งหน้ารอไม่
จริงๆถามว่าหนูคิดไหมหนูหนูก็คิดเองมาก่อนแล้วค่ะหนูก็พยายามปรับอยู่เพราะว่าหนูหนูก็ไม่ไม่อยากเหมือนใครค่ะคือแบบโอเคพี่เขาเก่งเป็นแต่ละคนที่หนูชอบเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขาแบบหนูก็แค่แบบ อยากหาอะไรที่มันเป็นตัวหนูค่ะ จริงๆแล้วมันก็มันก็ยากนะคะในเวลาสามวันแต่หนูก็จะพยายามค่ะ
แต่คนบางคนที่ทำให้ช้ำ ก็ไม่ยอม ลืม โอเค
เธอออกเดทต้องแต่งหน้าใหม่เธอบอกแก้มฉันมันซีดไปเสื้อผ้าในผมดูแล้วมีโอโอ
ก็ครูแหม่มบอกว่าดีขึ้นจากเมื่อวานค่ะ
อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไว้ฉันนะ bye bye
เมื่อคืนไปซ้อมฟังต้นฉบับว่าเขาเน้นเสียงยังไงหรือว่าใช้แบบคำพูดยังไงค่ะเพราะว่ามันต้องมีแบบเล่นคำแบบเหมือนแซวๆอะไรอย่างนี้บ้างค่ะ ก็ลองไปฟังดูค่ะ
ที่เธอทำผมทรงไหนมาให้ไหลไม่เห็นจะเข้าตาไม่เคยไปว่าอะไรเธอสักที ก็ฉันเป็นเงี้ยมาตั้งนานอยากได้สไตล์ที่เหมือนใครคงต้องไปหาข้างหน้าแล้วล่ะเธอ
อีกทีลูก
ตอนท่อน A ค่ะ คือมันจะต่ำแต่พอฮุกมันจะสูงค่ะ เพลงนี้มันจะยากตรงนี้ก็เลยต้องพยายามแบบปรับเสียงให้มันเข้ากันค่ะ
อยากให้ถามใจดีๆตกหลุมรักฉันที่ไหนเล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไว้ฉันนะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย
อย่าไว้ เธอคือดวงใจ
ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่ เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาตลอดไป จากนี้
เพลงนี้เหมือนเหมือนซิวี่ไม่ค่อย โผล่ออกมาเท่าไหร่ใช่ไหม มันมัน มันไม่ออกใช่ป่ะทำไมเพราะอะไร
เพราะ
สัมผัสได้ว่ามันยัง
เพราะว่า
มันสบายเกินไปหรือว่าไง
มันใช้เสียงมันเอ้ยใช้
เสียงกลางๆเธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ลองเต็มๆบ้างไหมบางอัน
ยังไม่รู้ว่าต้องร้องยังไงอะค่ะยังไม่รู้ว่าต้อง ad-lib ตรงไหนก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจยังไม่ได้มั่นใจอะค่ะถ้าให้ร้องแบบ ที่แบบทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็คงจะดีกว่านี้ค่ะ
เธอ
เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ นี่
ลงไหม
ได้ค่ะ
เออ
เธอ เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้
ฉันจะ
ยังไงนะคะ นี่
อ่ะ
เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ วันนี้ไม่โดนติเรื่องสอเสือเลยค่ะ เพราะว่าหนูร้องแล้วหนูพยายามให้มันพุ่งออกมาข้างหน้าค่ะ แบบสัญญาหนูว่าสัญญาแบบนี้ค่ะ ไม่ออกแบบสัญญาสัญญามันจะออกข้างๆปากหนูจะเบี้ยวนิดนึงตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปให้ดี ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ